เธอเป็นเหมือนเครื่องบินลำใหญ่ที่อยู่สูงและไกลอย่างนั้น
อย่าคิดมากนะดวง ทุกอย่างมีทางออก มาเหนื่อยๆกินน้ำก่อนสิ
ขอบคุณมากครับ
สู้ๆ
ยายหนูดีพาไอ้ดวงมาพักที่โรงแรมตามที่ตกลงกันไว้ครับ ดำเนินตามแผนเลยไหมครับนาย อ๋อ เรื่องน้ำดื่มเนี่ยยายหนูดีไม่รู้เรื่องใช่ไหมครับแหมแผนนายนี่ล้ำเลิศจริงๆครับ ได้ครับ ครับผม ไปไว้ <laughs> เป๊ะเลยครับ เป็นไปตามแผนของนายเป๊ะเลยครับ เออ เออ นายครับ ผู้หญิงเนี่ยผมขอได้ไหมครับนาย โอ้โห คือว่าพวกผมเนี่ยเดือนนี้ยังไม่มีผู้หญิงตกถึงท้องเลยครับนาย
ของผู้ชายด้วยฮะ
<laughs> เออโอ้โห ครับนายครับได้ครับ ครับผม ตามนายทุกอย่างเลยครับ เฮ้ย จัดการ ได้ ได้ครับ จะให้เรียบร้อยเลยครับนาย
มุก ตื่นแล้วเหรอลูกเป็นไงมั่งอะเจ็บตรงไหนมั่งหรือเปล่า
เป็นไรคะเนี่ย
หมอบอกว่ามันเป็นอาการปกติของคนที่ได้รับการกระทบกระเทือนทางสมองนะลูก มุกยังโกรธแม่อยู่เหรอ
เปล่าค่ะ
แม่ขอโทษนะ แม่รู้ตัวว่าแม่ แม่ผิดน่ะที่แม่อยากจะไปได้เงินของในดวงเขาอะ
มุกว่า แม่ไปขอโทษในดวงนะคะ ไม่ต้องมาขอโทษมุกหรอก
แล้วแม่ก็ขอโทษด้วย ที่แม่ไปพูดไม่ดีกับหนูดีเขา ที่ไม่ให้เขาไปแย่งเงินของในดวงด้วย
ฮะ แม่พูดแบบนั้นกับหนูดีเหรอ ไม่น่าล่ะ
แม่ขอโทษนะ
แม่ไปขอโทษหนูดีด้วยแล้วกันนะคะ เพราะว่าหนูดีอ่ะ เขาเลิกคบมุกไปแล้ว
ถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
มุกว่าแม่อย่าเพิ่งพูดเรื่องนี้ตอนนี้ได้ไหมคะ มุกขอพักก่อน
ได้จ้ะ แม่ขอโทษนะ เดี๋ยวแมสเซจมานะลูก
เปล่านะครับ
พี่ออม ต้องใช่แน่ๆ แกมาทำอะไรที่นี่
อ่ะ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 นี่เธอไม่รู้หรอกเหรอว่าโรงแรมนี้เนี่ยมันเป็นธุรกิจของบ้านฉัน
แกนี่มันเลวจริงๆ เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเป็นแผนของพี่อมใช่ไหม
อ้าว ก็เธอเองไม่ใช่เหรอที่อยากได้แบบนี้เนี่ยฮะ
ฉันรักดวงก็จริง แต่ฉันไม่ได้อยากได้ตัวเขา ฉันอยากได้ใจเขา และที่ทำแบบเนี้ย มันทุเรศ
อืม แต่ก็สายไปแล้วล่ะนะ เพราะว่าป่านนี้เนี่ยรูปก็คงจะไปถึงน้องมุกแล้วล่ะ แล้วไอ้ดวงเนี่ยมันก็จะต้องสูญเสียทุกอย่าง
เลว ทำลายได้แม้กระทั่งคนที่ตัวเองรัก แบบเนี้ยเขาไม่ได้เรียกว่ารักสินะ
แต่ก็ช่างเถอะนะ เพราะยังไงเนี่ยดวงมันก็รับผิดชอบเธออยู่แล้วล่ะ ฉันไปก่อนนะ
ฮัลโหล คุณแม่เหรอคะ
ฮัลโหล อ๋อ หนูดีเหรอลูก
ขอสายสายมุกหน่อยค่ะ
สายมุกไม่อยู่จ้ะ นอนอยู่โรงพยาบาลน่ะ
อยู่โรงพยาบาล สายมุกเป็นอะไรคะ ไม่ใช่เรื่องหนูใช่ไหม
หนูดี แม่ขอโทษนะที่แม่พูดไม่ดีกับหนูอ่ะ คือ แม่เป็นพวกขี้ขโมยเหมือนอย่างที่หนูว่าแม่นะ แต่ว่าเรื่องนี้มุกเขาไม่รู้เรื่องด้วยนะ แม่คิดแม่ทำของแม่เอง แล้วตอนนี้แม่ก็สำนึกผิดแล้วด้วยอ่ะ
ค่ะ
สมใจเธอแล้วสินะ เธอต้องการขัดขวางฉันกับดวงไม่ใช่หรอ
มุก ฉันขอโทษ ยกโทษให้ฉันเถอะนะ ฉันมันโง่เองแหละที่หลงเชื่อแผนชั่วของไอโอมันน่ะ
ฉันไม่ได้เป็นไรหรอก ฉันเห็นเธอมีความสุข ฉันก็ดีใจด้วย
มุก มุก ฉันขอโทษ ฉันไม่น่าเลยมุก ฉันไม่น่าเชื่อไอ้แผนชั่วของอีโอมันเลยอ่ะ ฉันขอโทษ ยกโทษให้ฉันนะมุก มุก ฉันรักเธอนะมุก มุก ยกโทษให้ฉันนะ มุก เธอพูดอะไรบ้างสิมุก ฉันขอโทษ ฉันไม่ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้ มุก อืม ฉันยกโทษให้ ขอบใจมากนะมุก รักเธอนะมุก ขอให้ดวงมีความสุขนะ สายมุกอยู่ที่โรงพยาบาลห้อง สี่สองศูนย์เก้า
ไอ้ดวง ฉันขอโทษนะ ขอโทษที่ฉันทำไม่ดีกับเธอ หนี้สินทั้งหมดเนี่ย ฉันยกให้เธอหมดเลยนะ ฉันไม่เอาอะไรหรอก
ขอบคุณนะครับคุณนาย แค่ได้รักแค่ได้รอแค่พอให้เอาไปฝันต่อยอดวันต่อไป